ตัวนี้ก็คือ ตัว วัดระดับความชื้น ของดินครับผม control ไปทางกัน โทรศัพท์ครับ เข้าคอมพิวเตอร์ บันทึกความชื้นความอุดมสมบูรณ์ของดิน จะได้จ่ายน้ำถือครับ จ่ายหน่อยจ่ายหลายปั๊มสำเลย ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้มาตอมงาครับพาแวเบิ่งพร้อม อันนี้คือพันบัก เอทิงเกลนี่พันบัก อาดครับหรือว่าพันแฮด แฮดอิสราเอล ครับตอมงาที่ ตัดยอดตัด กิ่งออกแล้วครับ เดี๋ยวรถมาปั่น มาตัดยอดบัก อันยังนะเอทิงเกลครับยอดเอทิงเกลที่ตัดลง แปลงสิบสองครับตัวนี้ ความเยอะนี่ คือว่าจะปลูกเอทิงเกลแถวหนึ่งภาคกลางนะครับภาคกลางแปลง เป็นป่าเห็ดครับ ล็อกนี้ฝั่งนี้เป็นบักเห็ด ฝั่งนี้ก็เห็ดครับผม ลกจนลากอยู่นะครับ เห็ดอิสราเอลครับผม บ้านนี้เกินอาร์ส งานนี้คือปนครับตรงนี้เป็นเอทิงเกลนะครับ ลำนี้ จริงนี่ แสกว่านี่เป็น พันเห็ดครับ เสียบอยู่เหมือนกันเลย ไปใส่ยางขาดใส่ยางหัวก็ จืดแน่ครับ พาชมพาเบิ่งครับผม ใส่สายยางขาดหัวตรงนี้แล้ว เป็นอย่างคือล่นงาหักเห็นบ่ ตรงเรื่อยเลย ข้างครับตัดลงก็ต้องดึงลงครับ งานนี้ก็ขันหน่วยใหญ่มาก็คือจีหักลงครับบ่หลอดดอกงานนี้ หนักไปเท่าไหร่หน่วยกระโดดทั้งไง ผ่าดด้วยครับ งานเดียวกับหลายหน่วยครับ รถเขามาติดรถกระเสา คนมาตัดแล้ว นะกับมิสเตอร์โมครับผม งานช่วงนี้แบบนี้นี่ครับตัดยอด ยื่นก็จะไปปลูกซ่อมอะโวคาโดแปลง ห้าร้อย ที่ต้องคลิปที่ลงก้อนไหนนี่ครับ การปลูกซ่อม ตั้งต้นพันธุ์มาอยู่มีคนเดียวอยู่ เขาท่านมาส่งยื่นก็ได้ลงปลูกซ่อม ตัวนี้เป็นแปลงเก่าแปลงที่สามร้อยครับ กำลังติดหน่วยเลยครับ เห็ด งานนี้กันสี่คนครับผมนี่ ทีมคนกับมันใช้ย้ายกับสาธิต กับครูกันคนละแถว เรียบร้อยครับแปลง สิบสอง ครับนี่เป็นแปลงสิบสามครับผม นี่มันไหลครับจนงากองลงมาเลย เป็นเงินหักแล้วครับมันมาค้ำไว้ดึงไว้ งานนี้ ตัวนี้คือรังแมลงภู่ครับผม มาปล่อยช่วงอะโวคาโดเป็นดอกครับ จะซอยผสมเกสรนี่ครับ ตัว แล้วอยู่ไกลเขาจะตายแล้วครับ ก็ไปค้นหาเบิ่งครับผมมุนยังไงกันเลย ตามเว็บไซต์ครับ เป็นหั่งครับอย่างนี้ ใส่ไปกินครับผม มีสองกล่องครับ กล่องหนึ่งฝั่งนั้น ตัวนี้กล่องหนึ่งครับผม ซอยผสมเกสรซอยนี่ครับระบบนิเวศ ขาเขาจะใหญ่เนี่ยครับ ผสมได้หลายแต่ละตัว คลิปนี้ก็ถ่ายวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมครับผม วันนี้วันอาทิตย์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและ ช่วยกด ซับสไครบ์ ให้ครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ เรียบร้อย
אה?
เรียบร้อย <laughs> จอไม่ ผ่านมาผ่าน
מה זה האוויר הזה?
סלבוט, הוא אוהב לצלם, אה?
מה זה האוויר הזה שיש?
זה אוויר?
אתה רואה את הרעידות על המים?
หล่นจีหัวบ่หัว
כן, זה אולי איזה טפטוף פה מהצינורות, לא משהו? משהו פה מטפטף, אני יודע. זה נראה לי מים, לא?
אולי זה מהרוח.
לא יודע לאן זה הולך.
เครื่องมือ
עם זה, עם זה אני לא שקט במאה אחוז.